เคยสงสัยกันไหมครับว่าในแต่ละปีการสั่งตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ หรือที่เรารู้จักกันดีว่าห้องแลบของโรงพยาบาลต่างๆ นั้น มีการสั่งตรวจมากน้อยเพียงใดครับ สั่งซ้ำซ้อนบ้างหรือไม่ หรือมีความสมเหตุผลเพียงใดครับ และวันนี้ผมพาคุณผู้ชมนะฮะมาอยู่ที่นี่ครับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับซึ่งเป็นหนึ่งในโรงพยาบาลต้นแบบของโครงการการตรวจทางห้องปฏิบัติการอย่างสมเหตุผล หรือว่า Rational Lab Use หรือเรียกสั้นๆว่า RLU นั่นเองนะครับซึ่งเป็นโครงการที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้ร่วมขับเคลื่อนกับโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศ และรู้มานะครับว่ากว่าจะเป็นโรงพยาบาลต้นแบบ RLU Hospital นั้นอย่างโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ก็ต้องผ่านเกณฑ์และขั้นตอนต่างๆ มากมายนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของบันได 4 ขั้น ดังนั้นวันนี้เดี๋ยวมาติดตามเรื่องนี้กันนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาครับนายแพทย์ประวีณตันทประภาครับ สวัสดีครับ ท่านผู้อำนวยการครับ อยากให้ท่านผู้อำนวยการเนี่ยบอกถึงที่มาที่ไปในการที่เข้าร่วมโครงการ RLU Hospital ครับ
ครับสืบเนื่องจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะฮะของกระทรวงสาธารณสุขนะครับการที่เป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่ก็จะต้องมีการจ่ายเงินเพื่อสั่งซื้อแลบต่างๆเนี่ยจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นกรมวิทยาศาสตร์นะฮะได้มา เสนอให้เราเข้าร่วมหนึ่งใน 23 โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการ RLU นะหรือ Rational Lab Use เนี่ยนะครับซึ่งเราก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆนะฮะแล้วก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางสำนักปลัดกระทรวงก็เห็นด้วยนะกับโครงการนี้ก็ได้พัฒนาโครงการนี้ร่วมกันมาด้วยกันนะครับ
ครับก่อนหน้านั้นเรื่องของการสั่งตรวจทางห้องปฏิบัติการเนี่ยพบเจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างฮะ
การส่งแลบที่ไม่สมเหตุผลเนี่ยนะครับเรามีค่อนข้างมากซึ่งเป็นทุกโรงพยาบาลทั่วประเทศนะครับซึ่งแลบเดียวกันเนี่ยนะฮะได้รับทำมาแล้วจากโรงพยาบาลอื่นใกล้เคียงแล้วก็ส่งมาให้โรงพยาบาลใหญ่แต่โรงพยาบาลใหญ่บอกไม่ได้ดูด้วยซ้ำว่าเขาทำแลบอะไรมา
ครับ ครับ ครับ
ทำใหม่หมดเลย
อ๋อมันก็เกิดความซ้ำซ้อนเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับเป็นการซ้ำซ้อนนะฮะ
ครับ ที่ท่านผอ.บอกเรื่องของการตั้งคณะกรรมการเนี่ยมันอยู่ในบันได4ขั้นถูกต้องไหมฮะอยากให้ท่านผู้อำนวยการเล่าให้ฟังหน่อยบันได4ขั้นคือผมเกริ่นให้คุณผู้ชมได้ฟังไปบ้างแล้วแต่ว่าท่านผอ.ย่อให้หน่อยได้ไหมฮะบันได4ขั้นต้องมีขั้นอะไรบ้าง
ใช่ฮะ ครับ ครับบันได4ขั้นเนี่ยที่เราได้ทำเนี่ยนะฮะสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือว่าเราช่วยกันพัฒนาเราเซตระบบขึ้นมา
ครับ
เพราะว่าการที่ เราจะกำหนดว่า RLU เนี่ยจะประสบความสำเร็จนะไม่ได้อยู่ที่นักเทคนิคการแพทย์อย่างเดียว
ครับ
นะครับ ไอตัวคีย์แมนหลักสำคัญก็คือแพทย์ผู้สั่งยาผู้สั่งแลบเนี่ยแหละฮะเป็นตัวหลักสำคัญเพราะว่าถึงแม้เทคนิคการแพทย์เขาล็อก แต่แพทย์ถ้ายังสั่งโดยที่ไม่มีความจำเป็นหรือไม่สมเหตุผลเนี่ยก็ยังไม่มีประโยชน์นะเพราะนั้นเราก็ร่วมกันตั้งคณะกรรมการก่อนนะคณะกรรมการนั้นก็จะประกอบด้วยทั้งแพทย์นะฮะนะแล้วก็มี กลุ่มพาราเมตรต่างๆเช่นมีเทคนิคการแพทย์นะมีพยาบาลมีอะไรเข้ามาเป็นส่วนประกอบนะ ถ้าเราตั้งคณะกรรมการไม่ดีเนี่ยนะฮะผลก็จะเฟลตั้งแต่แรกแล้วครับ
เริ่มต้นจากบันไดขั้นที่ 1 โรงพยาบาลต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ RLU และผู้รับผิดชอบที่เป็นสหสาขาวิชาชีพ เพื่อจัดทำประกาศเจตนารมณ์มุ่งมั่นร่วมกันสู่ RLU Hospital
สิ่งที่กรรมการชุดนี้จำเป็นที่จะต้องมีความหลากหลายเป็นสาขาวิชาชีพ เพราะว่าเราต้องการความหลากหลายนะครับในการที่จะมาถกกันว่าเราจะควบคุมแลบตัวนี้อย่างไรนะครับแล้วก็ออกเป็นนโยบายออกมานะครับซึ่งมันก็จะทำให้ลดแรงต้านนะครับเพราะว่ามันผ่านการวิเคราะห์จากในแต่ละมุมมอง นะครับตรงนี้เราก็จะมีการประชุมทุกเดือนเลยแล้วก็อิงจากข้อมูลเราก็เริ่มเอาแลบที่มูลค่าสูงลองมาไล่ดูซิว่ามันมีแลบตัวไหนที่เราจะเข้าไปควบคุมหรือแลบที่ส่งเยอะเราก็เข้ามาดูว่ามันมีแลบตัวไหนบ้างแล้วก็ตรงนี้เรามีจุดอ่อนอะไรที่เราจะเข้าไปจับนะฮะเราก็จะเริ่มจากตัวที่มีความชัดเจนก่อนอย่างแลบฮีโมโกลบิน A1C ซึ่งมันจะเป็นตัวติดตามคนไข้เบาหวานนะครับว่ามีการควบคุมเป็นอย่างไรคือค่าปกติมันควรจะน้อยกว่า 7% นั่นหมายความว่าคนไข้เบาหวานคนนี้สามารถดูแลตัวเองได้เป็นอย่างดีแต่ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงอันนี้ตามทฤษฎีเลยก็คือทุก3เดือนแค่นั้นเองแต่ปรากฏว่าเราไปเช็คแล้วว่ามีคนไข้อยู่กลุ่มหนึ่งที่ปีหนึ่งส่งเป็น10 ครั้งเลยนะฮะเราก็เลยเอาตรงนี้เข้ามาควบคุมนั่นหมายความว่าเราก็เอาระบบ IT เข้ามาจับว่าถ้าแลบตัวเนี้ยฮีโมโกลบิน A1C ถ้าส่งถี่กว่า3เดือนเนี่ยเราก็จะล็อกว่าไม่ได้ก็จะมีเรื่อง มีสัญญาณเตือนเข้ามาตรงนี้นะครับเราก็ ใช้ในการพูดคุยกันในกลุ่มกรรมการทำกันทุกเดือนแล้วพอเราได้ข้อสรุปมาปุ๊บเราต้องเอาเข้ากรรมการบริหารก่อนนะครับเพราะกรรมการบริหารของโรงพยาบาลนี้ถือว่าเป็นกรรมการใหญ่สุดก็คือทุกคนก็อาจจะไป discuss กันในกรรมการบริหารต่ออีกทีแต่พอได้ข้อสรุปปุ๊บเราถึงแจ้งเวียนแล้วเราก็ถึงจะดำเนินการนะครับ
บันไดขั้นที่ 2 คือการวิเคราะห์ข้อมูลและคัดเลือกโรคหรือภาวะหรือรายการตรวจที่เป็นปัญหาเช่นการสั่งตรวจที่น้อยเกินไปและการสั่งตรวจที่มากเกินไปโดยมีการประชุมคณะกรรมการ RLU ของโรงพยาบาลแล้วมีมติเพื่อดำเนินการต่อไป
ข้อดีเรื่องของการตรวจน้อยเนี่ยแน่นอนประหยัดค่าใช้จ่ายแต่มันอาจจะทำให้การวินิจฉัยได้ไม่ตรงแล้วก็ ผิดพลาดในการดูแลผู้ป่วยได้นะคะอันนี้คือเรื่องของการน้อยเกินไปในแง่ของการส่งตรวจมากเกินไปเนี่ยเริ่มต้นเลยจริงๆถ้าเริ่มที่ตัวคนไข้ก่อน 1 คนไข้ได้รับการเจาะเลือดอย่างไม่สมเหตุสมผลมากเกินไปแล้วเขาก็เจ็บตัว นอกจากการเจาะเลือดแล้วไม่ใช่ว่าเจาะเลือดเสร็จแล้วผลเลือดจะได้นาทีนั้นเลยเขาจะต้องเดินไปที่ห้องแลบรอผลเลือดแล้วก็รอกลับมาตรวจกับคุณหมออีกรอบนึงซึ่งเราเคย ดูเวลาที่คนไข้นับจากสั่งเจาะเลือดจนถึงกลับมาแล้วคนไข้ได้กลับบ้านเนี่ยใช้เวลาต่อคนประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะคะซึ่งอันเนี้ยส่งผลเสียต่อคนไข้แน่นอนถัดมาก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นโดยที่ไม่จำเป็นนะคะส่งตรวจถี่มากเกินไปอย่างเช่นขอยกตัวอย่างเรื่องของฮีโมโกลบิน A1C นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ย พอเราส่งตรวจถี่เกินความจำเป็นปีหนึ่งจริงๆเราไม่ควรส่งตรวจเกินปีละ4ครั้งมีบางรายเราเคยนับสถิติส่งตรวจถึง17ครั้งต่อปีเนี่ยมันทำให้ เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มมากขึ้นนะคะและที่สำคัญที่สุดมากไปกว่านั้นก็คือว่าอย่างที่เรียนไปตอนแรก setting ของเราเป็น setting ที่มีการเรียนการสอนทั้งสอนนักศึกษาแพทย์แล้วก็แพทย์ประจำบ้านทำให้เมื่อนักศึกษาแพทย์จริงๆเขาทราบทฤษฎีค่ะว่า จริงๆเนี่ยควรจะส่งตรวจเท่าไหร่แต่เมื่ออาจารย์แพทย์หรือว่าแพทย์ประจำบ้านใดๆมีการส่งตรวจที่ถี่เกินความจำเป็นเขาก็จะจำว่าจริงๆทฤษฎีเป็นแบบนี้นะแต่ practice จริงๆมันเป็นแบบนี้เขาอาจจะจำ practice จริงๆไปใช้ซึ่งมันเป็นการสร้าง mindset ที่ไม่เหมาะสมในการที่เขาจะเติบโตเป็นแพทย์ในอนาคตอันนี้คือข้อเสียของเรื่องของการส่งตรวจมากเกินไปและสุดท้ายก็คือมาถึงเรื่องของค่าใช้จ่ายนะคะที่ค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นจะต้องเสียเลยก็ต้องเสียนี่คือเรื่องของภาษีของคนไทยเรื่องของค่าใช้จ่ายที่รัฐบาลจะต้องจ่ายให้เราค่ะ
บันไดขั้นที่ 3 การกำหนดมาตรการหรือแนวทางปฏิบัติเพื่อลดการสั่งตรวจที่น้อยเกินไปหรือมากเกินไปซึ่งแต่ละโรงพยาบาลจะจัดทำหลักฐานแสดงมาตรการประกาศหรือแนวทางกำหนดในการปฏิบัติงานที่ชัดเจน และบันไดขั้นที่ 4 การกำหนดตัวชี้วัดและการประเมินผล RLU โดยโรงพยาบาลมีการกำหนดตัวชี้วัดติดตามผลการตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุผลและการประเมินผลเพื่อให้บรรลุตามเป้าหมาย RLU แล้วก็ต้องมาคุยกับท่านผอ.ขั้นที่ 4 ขั้นสำคัญเรื่องของการประเมินผลฮะหลังจากที่ดำเนินตามโครงการ RLU แล้วมีการประเมินผลออกมาเป็นที่น่าพอใจมากขนาดไหนมีผลสัมฤทธิ์ยังไงบ้างฮะ
หลังจากที่เราได้ดำเนินการผลออกมาเนี่ยค่อนข้างน่าประทับใจนะฮะเพราะว่าเราสามารถประหยัดลดจำนวนเงินที่รัฐต้องสูญเสียโดยที่ไม่จำเป็นอีก9ล้านกว่าบาท
ครับ โอ้ครับ
นะฮะซึ่งทำให้9ล้านนี่คือระยะเริ่มแรกเฉยๆนะฮะซึ่งถ้าเรามีทำต่อนะครับแล้วก็กำหนดมาตรการ นะในระยะกลางต่อไปนะฮะแล้วก็มีระยะยาวต่อไปเนี่ยนะเราจะทำให้โรงพยาบาลนะฮะและรัฐบาลเนี่ยสามารถประหยัดเงินเพื่อการส่งแลบโดยที่ไม่สมเหตุผลได้จำนวนมากครับ
ครับท่านผอ.มีความคาดหวังโครงการนี้ให้เกิดความยั่งยืนยังไงต่อ
ก็จะเริ่มตั้งแต่การจัดซื้อจัดจ้างนะฮะระบบธรรมาภิบาลในการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยต้องเอามาบูรณาการรวมกันกับการใช้นะฮะเพราะฉะนั้นการใช้เราก็จะมีกำหนดมาตรการเพิ่มขึ้นนะฮะโดยเฉพาะจะต้องมีโปรแกรมที่ชัดเจนนะฮะมากขึ้นว่า แลบตัวไหนเนี่ยซึ่งมีความไม่มีความจำเป็นต้องส่งนะครับแล้วก็เขาจะมี pop-up ขึ้นมาให้ชัดเจนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยความยั่งยืนเนี่ยจะอยู่ที่
ครับ
ระบบที่เซตไว้นะครับ
ครับความยั่งยืนเท่ากับสมเหตุผลเหมือนชื่อโครงการเลยนะฮะขอบคุณท่านผู้อำนวยการครับขอบคุณครับ
ใช่ ใช่ครับ
ผลจากการดำเนินโครงการ RLU Hospital ของโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาไม่เพียงแสดงถึงตัวเลขของค่าใช้จ่ายในห้องปฏิบัติการทางการแพทย์ที่ลดลงมีการส่งตรวจอย่างสมเหตุผลมากขึ้นการจองเลือดที่เหมาะสมตามแนวทาง Rational Blood Cross Match และยังประยุกต์สู่การสอนนักศึกษาแพทย์ให้รู้จักการใช้แลบอย่างคุ้มค่านี่คือความสำเร็จที่เห็นเป็นรูปธรรมในการดำเนินงานภายใต้ปัจจัยสำคัญกล่าวคือ 1. ผู้บริหารเห็นถึงความสำคัญ 2. คณะกรรมการขยันเข้มแข็ง 3. ทุกส่วนโรงพยาบาลร่วมมือร่วมแรงและ 4. พัฒนาปรับเปลี่ยนแปลงต่อเนื่อง ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องแสดงความยินดีกับโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมานะครับที่ได้รับรางวัล RLU Hospital Award 2024 ระดับประเทศประเภทโรงพยาบาลขนาดใหญ่การตรวจทางห้องปฏิบัติการทางการแพทย์อย่างสมเหตุผลนะครับซึ่งสามารถที่จะบริหารงานบรรลุเป้าหมาย RLU นั่นก็คือปลอดภัยคุ้มค่านำพาประโยชน์สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่าเกิดประโยชน์สูงสุดต่อทั้งผู้ป่วยและต่อทั้งโรงพยาบาลอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่องครับ